สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ ยังอยู่วิวเก็บมาว่าในหมดค่ะท่านผู้ชม
แมน
ค่ะ
วิวข้างทางก็งามครับผม
โอ้ยอ่อนซ่อนค่ะท่านผู้ชม ค่ะนานๆที่ไปค่ะ
ครับ
เมืองเนี้ยค่ะท่านผู้ชมอยู่เทิงภูค่ะ
แมน
งามค่ะงามเนี่ย งัวดีนี่ค่ะ
หญ้าก็เขียวเนาะโอ้อิ่มเลย
เอ้ ย ข้ามแม่น้ำโขงดินี่
แมนอันนี้
ค่ะ
ฟังโขง
ค่ะ <laughs> ข้ามไปฝั่งโขงค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ครับ
ค่ะ งามงาม อันนี้สิไปสกายวอล์กบ่เถาะ
แม่นนี่สิไปเส้นไปเชียงคานครับผม
ค่ะ
จากท่าลี
นี่ล่ะค่ะ
ภูเรือ
เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ มาฝากพี่น้อง FC เป็นจังใดกันเนาะค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ เลขเป็นจังใดค่ะ น้ำเชี่ยไปนอนที่พัก น้ำเชี่ยฝันดีอยู่เด้
แม่น
ค่ะ ฝันดี ซื้อลอตเตอรี่ไว้ หลายแล้วค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าจะไปบอกให้ FC ฟังอีกเทียหนึ่ง
ครับ
อันนี้เป็นแนวทางเลขของผู้ไม่ออกนามเลขล่าง งวดว่างหันนี่ ตัวประกบเพิ่นเนาะเฒ่า
แม่น
โอ้ย ไปกอดข้อกัน26ค่ะ งวดก่อนพุ่นเลขวิ่งเข้า
แม่น
1เลขออก91ค่ะบ่ตัวประกบกับตัว วิ่งเนาะ
แม่นครับผม
เข้าอยู่นี่ค่ะ ขอบคุณแนวทางผู้ใหญ่ใจดีไม่ออกนามเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขวิ่งบนเพิ่นกับเขาที่เท่า2กับ3
แม่น
นี่ค่ะ
2 กับ 3
เอาสิไปใส่นะบาดนี้
วันนี้ก็เดินทางจนมาฮอดสกายวอล์กแล้วครับผม
มึงดู ทั้งผ้าขนหนูทั้ง
เตรี ยมขึ้น
โอ
รถ้
ยอยู่กันไปค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เพิ่นแล้วเพิ่นว่าให้
เขาไปได้
ดุกดิกแพรรี่ไปได้ให้อุ้มพร้อมค่ะก็ขอบคุณ
อุ้ม
เจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ ที่เพิ่นให้เข้าไปค่ะ ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม ขาอ่อนขาสั่นมากค่ะ เดี๋ยวสิให้ FC ฟังค่ะ ไปพี่ดุกดิก ไปไหนไปด้วยค่ะเพิ่งน้ำเชียร์ดูค่ะท่านผู้ชม ฮ้อนมากเลยเนาะ
นี่ดวงล่าง
พี่ที่เข็นไหมข้างล่าง ข้างแรกวะเนี่ย
ครั้งแรกเลยครับผม
เตี้ย
เพิ่งจะเคยมา
ครั้งแรก ไปได้ป่ะเนี่ย
มาเลย ทำให้เรารู้สึกว่าเรา ไม่กล้าเลี้ยวข้างล่างเลย
<laughs> มาเอาไปนะพี่น้อง <laughs> อุ้ยขาข่อยคือสั่น
อุ้ยไม่กล้าไป
มึงผู้นั้นกับบ่
ว่างอย่าง
ค่ะฉันไม่ไปอ่ะ
ไม่อย่างน้อย
ไปไหมครับ
เอาอย่าเฮ็ดให้ข่อย บ่กล้าไปคือกันหลายบัดนี้
คิดจะว่าเขาเหยียบปืนธรรมดา
มึงก็ไปตรงนู้นไงนะ
เดี๋ยวดูข้างล่างดูไม่ได้
เออเป๊ะไทยแลนด์
จะไปเดี๋ยวดูข้างล่าง
ป้าขาข่อยแข็งแล้ว เอาค่ะท่านผู้ชม เลขล่างไม่ออกนามเถ่างวด เข้าวิ่ง
แม่น
สลับกันเนาะ เขาวิ่งแล้วก็ นี่ก็เขาวิ่งอีกนะ อันนี้เขา
นี่จะไปเต็มเต็มเลย
ค่ะ
87
นี่ก็เขาวิ่ง เพิ่นหลุดงวดเดียวคือวิ่งกับบ่มาตัวประกบกับบ่มาก็คืองวด2002
ครับ
ค่ะ งวดนี้เพิ่นมาเข้าตัวประกบ ไล่เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม เขาวิ่งเข้าตัวประกบ อันนี้เขาวิ่งบัดมาเข้าตัวประกบบัดนี้สิเข้าวิ่งดิบัดนี้
หรือว่าจะประกบเขานำเอา
แม่นมีสองอย่าง
ครับ
ค่ะ วิ่งล่าง9ค่ะท่านผู้ชม วิ่งล่าง9งวดนี้เพิ่นให้9ตัวเดียว ค่ะ ตัวประกบ2 3 4เน้น2กับ4ค่ะ2ตัวล่าง92และ94เน้นทุกตัวค่ะกลับด้วยเด้อค่ะ กลับด้วย เสียดายเนาะเถา62เลย
62
เพิ่นตีลังกา62ค่ะท่านผู้ชม เอา นี่คือเลขล่างผู้ไม่ออกนามเนาะ
ครับ
เลขบนเพิ่นที่บัดนี้นี่เลขบน เขาวิ่ง
ประกบหลุด
งวดว่าหันเขาทั้งเอาเท่าเพิ่นเขาวิ่ง2ตัวเลยดิ แม่นว่าโอ้
เขาวิ่ง
6
6วันนี้เพิ่นประกบคู่เข้าตัวกลับ
เข้า ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมผู้ไม่ออกนาม เดี๋ยวถ้าเพิ่นอีกก่อน เพิ่นประกบเลขบ่หลายเนาะ
แม่น
ค่ะ FC ถามหาพออยู่ดินี่
อ๋อพ่อนครสวรรค์
<laughs>
เพิ่นซื้อ61เนาะ
โอ้ย
ให้หลายร้อยหลายร้อยใบอยู่
ค่ะ61กับ41ล่าง
ครับ
ค่ะ
แต้มเดียวเนาะ
อันนี้เพิ่นเข้าหลักหน่วย มาเด้อพ่อมาเด้อแก้มือให้ FC ค่ะ อันนี้อีกได้เท่าการบ้านเฮา
แม่น ชุดสองตัวบนล่างนำเชียร์
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตัดให้นะคะ อันนี้ อย่าเผลอแล้วค่ะท่านผู้ชมจอบเอาค่ะจอบเอา แนวทางความฝันตอนนี้ก็จะมี J64 พอผู้ทอ เสียตี
ครับ
นี่ตัวค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าที่ลงคลิปไปแล้ว ทิศทางเดียวกันนี่นำเชียร์
แม่น
พอผู้ต่อกับเสี่ยตี
ค่ะ บ่ได้ลอกกันเลยเนาะเฒ่า
บ่ครับผม
โอ้โหจนเลี้ยวเบิ่งหน้ากันกับเก่ามาเชียร์ค่ะ7887นะ
ครับ แม่น
ค่ะ เอาอีกบ่ค่ะท่านผู้ชมโอ้ยเฒ่า
แม่เนาะแต้มเดียว
ทีมงานสวยนี่แม่
81แล้วมา27โอ้เป็นอีหยังพี่น้อง
เนี่ย มันเป็นอีหยัง
รดน้ำมนต์กับน้ำเชียร์ไว้
อันนี้เริ่มมานั่นแล้วนี่
<laughs> เริ่มจะ บ่ตรงแล้วไปบนแล้ว
นี่เพิ่นยังเข้าปกตินี่น้ำเชี่ยยังเก็บไว้อยู่ค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ย บัดนี้เอาอีกบ่ค่ะท่านผู้ชมเอาอีกบ่ถ้าเพิ่นได้บัดนี้ถ้าสมมุติว่า2คู่หรือ3คู่ เพิ่มแต้มหน้าแต้มหลัง
แม่นเพิ่มลดแต้มเลย
โอ้ค่ะ อันนี้น้ำเชี่ยถ่ายอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม ท่านได้มาค่ะ ดังเม็ดทรายเนาะ
แม่น
ท่านได้มาค่ะ จานวันชัยกันค่ะ2งวดเลยดิ
สองงวดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่านำเสนอเป็นงวดแรกเนาะเต็มๆเลย
ค่ะ เอาคลิปนี้ก็เป็นแนวทาง เลขล่างไม่ออกนามเนาะ
ครับ
ค่ะ คลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชม FC ขอเลขวิ่งมา ขอเลขล็อกผู้ใหญ่ใจดีไหมเท่า
ครับ
ค่ะ ขอเลขเก่าราง น้ำเสียสิลงให้เพิ่นค่ะไปขอมาแล้ว
แม่น
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เพิ่นถ่ายรูปให้เนาะ
ครับ แม่น
ค่ะครอบครัว <laughs>
บรรยากาศสกายวอล์กเชียงคานเด้อครับผม
ค่ะ เอาก็ได้เห็นแนวทางกันแล้วเนาะเพิ่นให้วิ่งเก้าให้2คู่เน้นๆค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ค่ะก็ไม่เชื่อว่าหลอดแล้วค่ะ ฟาดขาแข็งเลยค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะถ่ายคลิปเช่นเคยนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะขายครีมค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับแม่ FC หรือว่าพลอย FC ที่เพิ่นสนใจครีมค่ะ ให้หน้าสดใสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
หน้าบ่เหี่ยวบ่แห้งค่ะ ทักไลน์มาได้เด้อค่ะ
ครับ 0984740683 ครับผม
ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมขอบคุณแม่ FC นะคะที่เพิ่น สั่งรอบ2รอบ3ค่ะผู้เก่าค่ะดีใจมากค่ะท่านผู้ชมที่ผู้เก่าเพิ่น
ครับ เนี่ย
ทักเข้ามา สั่งเพิ่มค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นใส่ถือค่ะถ้าสมมุติว่าแพ้คัน แสบให้หยุดใส่เด้อค่ะน้ำเชี่ยก็จะบอกทุกคลิปถ้าแพ้ถ้าแสบถ้าคันให้หยุดใส่ค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมสบู่ค่ะ สบู่เฮ็ดให้หน้าใสค่ะ หน้าใส อย่าไปท่าหลายเด้อค่ะท่านผู้ชม พอดีพอดีเนาะค่ะ
แม่นฟอกพอดีพองามเนาะ
ค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะท่านผู้ชมค่ะสบู่แล้วก็ต่อด้วย
ครับ
เซรั่มค่ะเซรั่มตัวนี้เฮ็ดให้หน้าเฮากระชับค่ะบ่เหี่ยวบ่แห้งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไผก็บ่อยากหน้าเหี่ยวเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยใส่2ตัวนี่ค่ะเพราะว่าแต่ก่อนที่น้ำเชี่ยเคยบอกให้ฟังเป็นฝ้าเป็นหนวดเด้อค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นอยู่นี่ค่ะแล้วก็เป็นอยู่นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่พึ่งวึ่งอยู่นี่ค่ะ
แม่น
นี่ค่ะแต่ว่ามองหน้าผากนี่ก็ต้องใส่เวลาค่ะท่านผู้ชมต้องใส่เวลาฝ้าค่ะ มันอยู่กับน้ำเฮา สำหรับของน้ำเชี่ยนี่ตั้งแต่คลอดลูกพุ่น
แม่น20 ปีแล้วครับผม
ค่ะ ให้หน้าซ้อหน้าใสน้ำเชี่ยก็ดีใจแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกอย่างหนึ่ง บ่นี่แต่ก่อนน้องเฒ่านี่พึ่งวึ่งเป็นหนวดค่ะฝ้าเป็นหนวดค่ะ
แม่น
เป็นฝ้า อยู่หนวด FC ก็คงสิเป็นบางท่านเพิ่นก็เป็นอยู่เด้เนาะ
แม่น
ค่ะ
ตามมื้อนี้ก็มีโอเคเนาะ
ค่ะ แล้วก็นี่เนาะเฒ่าเห็นคักนี่ ดังหม้องนี้คือกันค่ะท่านผู้ชมนี่ ส่วนมากโหนกแก้มเนาะ
ครับ
ก็ดีอย่างหนึ่งว่าน้ำเชี่ยบ่เป็นหม้องนี้เนาะเฒ่านี่
แม่น
นี่บ่มีฝ้าเลยค่ะท่านผู้ชม กะค่อยจางออกค่ะท่านผู้ชมนี่น้ำเชี่ยใส่2ตัวนี่ล่ะค่ะ
ครับ ลองเอาไปใส่เบิ้งครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ต่อด้วยแป้งตลับกันแดดค่ะ3ชุดนี่ค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยใส่ค่ะ จะเข้า6 เดือนแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ มันก็บ่ได้ให้เฮาแบบว่าขวดเดียวก็หายหมดเลยอยู่หนาบ่แม่นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะ บ่ให้หน้าเหี่ยวบ่ให้หน้าแห้งค่ะชะลอความเหี่ยวค่ะนี่
แป๊บ
โดยเฉพาะที่น้ำเชี่ยว่าเด้อค่ะนี่หนวดอ๋อฝ้าอยู่ใต้ข้างกับหนวดนี่ค่ะ นี่กับดัง หม้องนี้ส่วนมากผู้หญิงจะหลายเนาะค่ะนี่
แม่น
รักษายากยากค่ะ แต่ว่าก็ ต้องรักษาเนาะ ค่ะ เอา ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
0984740683 ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมเซรั่มน้ำหอมค่ะเซรั่มน้ำหอมค่ะ
ครับครีมทาผิวเนาะ
ค่ะครีมทาผิวค่ะ
กลิ่นน้ำหอม กุหลาบอ่อนๆครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ